ได้ คุยพูดคุยสนทนา กับคนเฒ่าคนแก่ เกี่ยวกับขุมทรัพย์โบราณ ที่บ้านห้วยยาง มาแล้วหลายตอน ก็สนุกสนาน เป็นเรื่องเล่า ที่สืบๆกันมา ในคลิปนี้ก็จะเล่าถึง ขุมทรัพย์โบราณถ้ำหินคัน บ้านห้วยยางนั้นตั้งอยู่ มีลักษณะ อยู่ในบนที่สูง ถัดจากห้วยยางลงไปก็จะเป็น แค่เนินเขา ลงไปหาห้วยยางก็จะเป็นที่ พื้นที่นา ริมห้วยยางจะเป็น ที่นาที่ยาวมาจากเขาภูพาน สองข้างทางของลำห้วยยางก็จะเป็นที่ที่ ที่ทำนาได้นะ สองข้าง ของลำน้ำ ทีนี้เนิน ถ้าดูจาก ล่องน้ำห้วยยางขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็จะเป็นลักษณะ ของ ที่สูง หมายความว่าบ้านห้วยยางนี่ตั้งอยู่ขอบ ขอบเขาที่เป็นแนวยาว มีลักษณะคันหิน คันหินยาวทอด จากเทือกเขาภูพาน ตั้งแต่อ่างห้วยน้อยลงมา ตามแนวลงมาจนถึงคลองส่งน้ำที่เป็น คอนกรีต เรื่อยมาจนถึงหมู่บ้านเนี่ย ก็จะเป็นแนวคันหินคันหินหมายว่าหิน หินหิน หินดานเนี่ยหินพลาน หินพลานหินเนี่ย หินแบบหินทรายเนี่ย มันจะมีตลอดแนวมา มีลักษณะคล้ายๆคันหรือคันนานะ ยาวเป็นกิโลเมตรเหมือนกันนะ ด้านใต้หิน ใต้คันหินเนี่ย แต่เดิมเขาบอกว่ามี ถ้ำอยู่มาก มีถ้ำมีช่องมี ทางน้ำลอด คันน้ำลอดรูรูน้ำลอดมาตามร่องหินข้างล่างหินเนี่ย แต่โบราณเขาบอกว่าคนสามารถจะเข้าไปหลบไปลี้ภัยอยู่ได้ เป็นหลายร้อยคน ทีนี้ก็ ก็กลายเป็นที่ซ่อนสมบัติด้วยนะ นานวันนานวันเข้าก็ คนที่ซ่อนก็คงล้มหายตายจากกันไป คนก็เลยเล่าสืบๆกันมาว่าที่ถ้ำมีสมบัติมาก มายุคหลังเนี่ยคนก็พยายามจะเข้าไปหา ไปค้นสมบัติ มีหมอธรรมบ้างอะไรบ้าง มาเสี่ยงทายค้นหา ก็เป็นเรื่องเล่านะเรื่องเล่าที่มีเขาความจริงอยู่บ้าง แต่ว่า เขาว่า อัญญาคูพาปิดปากถ้ำไว้แล้วว่างั้น เพราะสมัยนั้นเนี่ยคนเข้าได้ และอัญญาคูพาเนี่ย องค์ที่ท่านอยู่ถ้ำผาเกที่ที่จารึก ถ้ำผาเกพูดถึงเนี่ย ก็คืออัญญาคูพา ท่านเห็นว่าคนจะเข้าไปขโมยสมบัติในถ้ำ น่าจะเป็นเกี่ยวกับพระพุทธรูปหรือพระอะไรสำคัญสำคัญเลยนะ ในถ้ำเนี่ยอาจจะมีของอย่างอื่นแต่ส่วนใหญ่แล้วที่พบในถ้ำ เป็นพระพุทธรูป อัญญาคูพาคงเห็นว่าถ้าปล่อยไว้นานวันคงขโมย ท่านเลย ให้ญาติโยมปิดถ้ำไว้ ปิดถ้ำตรงนี้ซะทางเข้า ปิดทางเข้า อย่างที่เล่ามาแล้วว่าถ้ำอื่นน่ะถูกขโมย ถูกขโมยถูกคนเอามาเอาไปขายบ้างเอาไป ไปที่อื่นบ้าง นั้นสมบัติก็ เริ่มหมดไปจากถ้ำต่างๆ ก็เหลือถ้ำหินคันเนี่ย ที่หลวงปู่พาอัญญาคูพาท่านปิดไว้ คนก็พยายามจะหาทางเข้าไป แต่ยังหาไม่เจอ ให้หมอธรรมมา เสี่ยงทายดู ก็ได้ข่าวว่า ถูกผีหลอกตรงนี้นะถูกอารักขเทวดา เล่นงานเอาตรงนี้ วันนี้ก็เลยเล่า ถึงถ้ำหินคันเนี่ย ต่อไปก็จะ เปิดคลิปให้ฟังนะ เป็นการสนทนาสนุกสนุก ระหว่าง ผู้สูงอายุนะคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน คุยกับคุณตายก ก็สนุกดี มีผู้ใหญ่หวน คุณตายกอย่างที่ศาลผู้ใหญ่หวนอย่างอย่างที่ศาล ในประบุญอย่างที่ศาลเนี่ยนะตามที่คุยกันมาแล้ว คุยกันหลายเรื่อง วันนี้ก็จะคุยเรื่องเนี่ย ถ้ำหินคันมันจะเปิดคลิปให้ฟัง เรียนภาษาไปด้วย ภาษาไทยก็ฟังเพราะดี คิดว่าเรียนภาษาผู้ไทยกันแล้วกัน สนุกสนุก ต่อไปก็จะเปิดคลิปนะ
มันก็
ที่เว้าว่าสร้างหั่นน่ะตัวนั้นนะ
มันก็ต้อๆเดี๋ยวมาแล้ว
เออ ฮะ
รถความเมาต้อๆลูกต่อหลานมา
เออความเว้าตัวโตได้มานี่ล่ะแต่ว่าเท็จจริงนั้นเฮาก็บ่ทันเห็น ประถามผู้เฒ่าเพิ่นเผยว่า หันนกทางลงนกกให้หันหันจักได้ใช้กกให้
อืม
แล้วว่าได้มาลอยลงนะหันนะหินหัน ถามเขาประหวมตอนนั้นตอนประหวมยังอยู่นะ
ก็บนนั่นก็เงาไม่จิกขนาดทางฮีลงไปฮะนะ
เออ
ลงไป
แล้วว่ามือเรามือเรายั่งแล้วว่าอันกกให้อันนั้นนั้น มีทันใหญ่พอดีแขวนตัวนั้นลงไปแล้วชลุปลงไปในโสมแล้วเข้าปะทำเลยสาร
อืม
ถามเล่า
แสดงว่าผู้ผู้คน ผู้หินขั้นนี่ก็ไม่ได้ธรรมดาได้แขวนตรงไม้ลงไปป่าทำนี่
ผู้คำพา เอออัน
เพราะมันก็เลิกกันแล้วแต่เก่าเนาะ
อ่า
เออ
คันดินไม่เจือนลงไป
จับ กันนะกกให้เห็นบ่ตะเก้าตะเก้ามีกกให้นั่นนะฮะนกกับกกคอใกล้ๆกกคอหัน
นี่ให้
เออมีกกให้แล้วเล่าว่านะพอดีแขวนกกให้นั้นลงไปหามีแม้นทัดตัวเล่นตัวเลยได้จับกกให้ลงไปแล้วหนาวลงไปแล้วชลุดลงไป เออเมื่อเรา
นั่นประเทศผู้จักครับ
เมื่อเราเมื่อเราเป็นสาวเราว่านะ เราเป็นสาวชลิกชลักแล้วเราว่านะ
ใคร ใครเว้าอันนี้
แม่เราอย่าง
นะ แม่เรานี่เรา
เราผม มือเราย่างได้เราเว้าให้พังกันหน้าห้อยน้อยอันนี้หินชะโงมนะฮะนั่น
อืมมันมีอยู่หินสงมมี
ยางยางเออ
มีหรือบ่หินสงมเนาะ
หินยังอยู่ขนาดนั้นกลางหน้าแล้วเนาะ
ยังอยู่มันตื้นนะ
มันถมหลายแล้วเนาะ
คือแต่เก้าเพ่ง
ตอนเรายังน้อยนั่นยางรอดได้หลาย
เพ่งแอะ
โอ้
ยางรอดหินชะโงมนี้ได้หลาย
นั่นแล้ว
เดี๋ยวนี้มันดินถมจน
สืบอยู่ตอนนั้นก็สืบอยู่ชื่อน้ำพุเทามันครับมาเบิ่งแล้วมันบ่เป็นตามันจัก
จนที่หน้าได้ละ อืม
มันจักอยู่บ่องไหน
ไปไส จักอยู่บ่งใดกกให้จะเห็นอยู่กกให้ บัดถามเอาเชียงเกณฑ์เพราะว่าบ่เห็น ไผเกิดก่อนกับปอหัว
โอ้ย
นะ
แม่มือเราสี่สี่วันนี้ก็ เก้ากว่าปี
เอาเจ้ากว่าปีก็ลุงเชียงเกณฑ์เดี๋ยวนี้แปดสิบกว่าปีมันต้องสั้นดีนะ
มือเรา แปดสิบกว่าแล้วแม่
แม่นบอกเออจักกัน
เชียงเกียนแต่เชียงเกียนเก้าสิบสอง
เก้าสิบสาม
อ่าเก้าสิบสองเก้าสิบสามแล้ว
เก้าสิบสองเมื่อเช้านี้เอามาละ
เอามาแล้วบ่
เอาก็ไปสังเกตนี่
เอาแล้วเนาะชวนมา
เจ้านั้น
แม่เพิ่นคุยเลย
ลูกพุ่นละพอกับตาที่หอมแล้ววะ
แต่
อืม
ฮัน
โอ้ย
เราเว้าอยู่
น่าจะแบบแม่เพิ่น
ในในทอนนะในทอนเลยเนาะ
นั่งถอน
นั่นก่อน
นางท่อน
กะลองลาดกะสุพรรณ
เออ
เออก็ก็ก็เครือข่ายเดียวกับอัน
อ่า เราเว้าอยู่ว่าไว้แต่ยกนี่
เขาลูกเฮฟเลยนะเครือข่าย
นายกก็ยอมได้ฉันรู้รู้เราอันนั้นจานอาจารย์
ย่อมแล้ววะ ย่อมเลยเนาะ
ยม
ยกย่อมเลยเนาะ
ยม
น้องสาวเจ้าย่อมเลยบ่
พอลงนี่แล้วมันไอ
อ่า หอมหอมหอมกับย้อมนี่ ลูกคนนึงต่อฮะ
ลูก ลูกพอหนึ่ง
ดูแต่จริงเต็ม
เออลูกแต่จริง
ไอเขาเอาจริง
ลงมาแล้ว
ไอเขาเอาจริง
เออ
เอาเบาละเอาแล้วเมื่อเช้านี่
โอ้แม่นี่เราทำนายว่าห้าโมงเด้อมาฮอดบ้านแม่นั่นเนาะ อืม
เราหลับไปเอาไฟซ้ำเนี่ยเขาให้ เอาไฟซ้ำ
ไปแม่ตั้งตั้งค่าย
ไป ต่างค่ายมา
ตูด
ชุด
อ๋ออัน กินขั้นนี้เขามากิ้งมะนาวอะไรตัวนั้น
โอ้ยเขาบ่หมายเนี่ยพามุกเขาตะท้อนมาคุดเนี่ย
ตัวนั้นบอก
หมายใด
เห็นเห็นแต่บนเขาพูด
ก็
หมาย
จับคน
หมาย นี่แหละหมายเขาลูกเล็บนี่นะ
ไม่ธรรมดาได้หมายนะ
บ่
เออจังไรจะได้บ่ได้
โอ้ย
กับตะท้อนบัดดง
แล้วบนทางควายลงก็แต่บนเขาวัดเห็นมุดว่า
ผมบ่เห็นนะ
กับเนื้อแก่ครูมันก็เห็นบนเขาวัด
เขาเซ้งมะนาวได้ท่านเจ้าคุณ เซ้งมะนาว
วิธีเฮ็ดแนวใด
เขาชวดชวดแล้ว มะนาวมันจะกิ้งไปฉันก็ว่าแกว่งมะนาวว่าไงไปแกว่งมะนาว
คือแกงไข่ไข่
เออคือคือแกงไข่เซ้งเคยคือคือแกงไข่มันจะกิ้งไปแล้วมันจะยุด อยู่ตอนไหนนะ
ยังชีสัมภาษณ์ตาเอ็นบ้านนี้ที่ได้ยินอีคุบบอกเมื่อเช้านี่
ว่าไหน
เพราะว่าเขาเอาไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปเมื่อแล้วแต่หมอหมายกับตาเอ็นนี่นะเอาไปเชื้องไว้ใส่จังเนี่ย
มีไหม
แม่นั้นพากิน
ก็สนุกดีนะ สรุปใจความได้ว่า วิธีการ ค้นหาสมบัติเนี่ยเขาจะต้องมีหมอธรรม มีหมอธรรมมาทำพิธีสวด ไม่ใช่คนเดินหาขุดไปเฉยๆไม่ใช่ ต้องมีคนมีวิชาอาคม ถึงจะหาเจอ เรียกว่า สู้กับอารักขเทวดาสู้กับภูโสม นั้นใครชนะ ระหว่างผู้เฝ้าสมบัติ กับหมอธรรมหมอธรรมก็คือหมอที่เรียนวิชาอาคม ดังนั้นลักษณะของเขาวิธีหาก็คือการ สวดคาถาก่อนนะ แล้วก็ใช้มะนาว โยนมะนาวเสี่ยงทายไปว่า ทรัพย์สมบัติอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นแบบโบราณนะ แบบโบราณ แต่สมัยนี้เขามีเครื่องตรวจโลหะมั้ง ตรวจโลหะเห็นเขาไปหาสมบัติกันตาม สถานที่ต่างๆใช่เครื่องตรวจโลหะ จะจะง่ายกันกว่าไหม กับวิธีเสี่ยงทำนะ หมอธรรมเสี่ยงทายเนี่ย แต่ว่าโบราณทรัพย์สมบัติเหล่านี้เขาว่ามีอารักขเทวดาครับ ความเชื่อแบบโบราณนะ อาจจะมีจริงหรือเปล่าหรือว่า ฝรั่งเขาหายังไง มีสมบัติ ที่ฝรั่งหาใช้เครื่องตรวจโลหะหา เขาไม่ต้องพึ่งหมอธรรมนะ อันนี้ก็เป็น คลิปที่นำมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็ฟังไว้ เป็นตำนานเป็นตำนาน ก็สนุกดี หวังว่าท่านทั้งหลายที่ สนใจนะสนใจภาษาผู้ไทยสนใจเรื่องราวโบราณของหมู่บ้าน จะได้ เป็นข้อมูล เพื่อศึกษา นี่ที่จริงตรงนี้ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะมันสวยงามดีเหมือนกันตรงหินคันเนี่ย เป็นเรื่องเล่าและก็เป็นเรื่องตำนาน ประกอบกับทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนี่จะจะสวยงาม ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าท่านสนใจจะไปดูนะท่านไหนสนใจจะไปดูว่าหินคันอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็ลองไปที่บ้านห้วยยางนะ ที่บ้านห้วยยาง มีอะไรดีๆเยอะนะ มีตำนานเยอะมาก ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ขออำนวยพร